ดวงดาวในช่วงครึ่งแรกมีนาคมนะคะสำหรับชาวมิถุนจะมีดาวไปรวมกันอยู่ในภพการงานภาระหน้าที่หลายดวงนะคะรวมทั้งดาวคู่ศัตรูนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็คือดาวพุธกับราหูเป็นคู่ศัตรูที่อยู่ในเรือนการงานด้วยส่งผลอย่างไรในภาพรวมของชาวมิถุนไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะดาวช่วงนี้นะคะถือว่าดาวพุธมีปัญหานะเนื่องจากดาวพุธของชาวมิถุนนะคะโคจรย้าย ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะและอยู่ไปจนถึง สิบหก มีนาคมนะทำให้ในช่วงครึ่งแรกมีนาคมนะคะก็เกิดดาวคู่ศัตรูทางโหราศาสตร์นะคะก็คือดาวพุธโคจรไปเจอกับราหูนั่นเองโดยดาวพุธก็คือดาวประจำตัวของชาวมิถุนนะถือว่าเป็นสภาวะที่ดาวประจำตัวอยู่คู่กับดาวคู่ศัตรูในเรื่องงานนะคะส่งผลภารกิจความรับผิดชอบของชาวมิถุนในช่วงนี้ถือว่ามีจังหวะนะที่บางครั้งมันเป็นเรื่องการติดติดขัดขัดขลุกขลักในเรื่องของภารกิจหน้าที่นะที่บางครั้งเป็นเรื่องอื่นๆที่เข้ามาแทรกนะไม่ว่าจะเป็นภารกิจครอบครัวนะคะเรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลญาติพี่น้องหรือคนรอบตัวนะทำให้การงานของเรานะคะต้องแบ่งสมาธิแบ่งเวลานะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่นนะคะเรื่องงานช่วงนี้นะคะถือว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นมักเกี่ยวข้องกับการสื่อสารเนื่องจากดาวพุธเขาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องติดต่อนะคะเรื่องเอกสารเรื่องรอคอยคำตอบต่างๆหรือว่ายื่นเรื่องใดๆในช่วงนี้ก็มักจะช้าๆหน่วงๆได้นะเนื่องจากเป็นอิทธิพลของดาวที่ไปเจอคู่ศัตรูนะนอกจากนี้ดาวพุธนะคะก็มีกำลังน้อยด้วยในช่วงนี้ไม่ค่อยเสถียรนะทำให้น้ำหนักในเรื่องของการรับปากรับคำการนัดหมายต่างๆก็ดูเหมือนเลทเลื่อนล่าช้าไปหมดนะคะสำหรับดาวพุธเป็นดาวเรื่องพันธุของชาวมิถุนด้วยก็คือเกี่ยวข้องเชิงเครือญาติครอบครัวนะคะบ้านรถที่ดินต่างๆถือว่าช่วงนี้อาจจะใช้จ่ายเงินนะคะไปกับเรื่องซ่อมแซมก็ได้หรือมีภารกิจเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะหรือว่ามีเหตุให้ต้องเกี่ยวข้องกับเครือญาติครอบครัวบ่อยขึ้นนะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องภายในบ้านในครัวเรือนนะที่เราไปเกี่ยวข้องนะคะบางครั้งก็เป็นการแก้ไขปัญหาตกแต่งต่อเติมหรือมีเหตุให้เราต้องใช้จ่ายในเชิงเรื่องสินทรัพย์นั่นเองในภพเรือนการงานของชาวมิถุนนะคะมีดาวศุกร์ที่มีกำลังแรงเป็นมหาอุดอยู่นะคะถึงแม้จะโคจรวกวนอยู่ช่วงนี้นะคะแต่ก็จะส่งผลให้ชาวมิถุนมีเรื่องราวของชีวิตนะเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมการงานนะคะสัมพันธ์กับคนศักดิ์ต่ำกว่าบ่อยขึ้นนะไม่ว่าจะรวมกลุ่มรวมทีมกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะหรือว่าชีวิตประจำวันมักเกี่ยวข้องกับเด็กๆเยาวชนลูกๆหลานๆนะส่งผลกับเรื่องราวของภารกิจช่วงนี้ถ้าสัมพันธ์กับคนต่างวัยก็จะเยอะหน่อยนะคะเรื่องราวทางการแข่งขันนะไม่ว่าจะเป็นการงานการค้านะช่วงนี้ถือว่า มีลักษณะถูกกระตุ้นให้แอคทีฟมากขึ้นนะไม่ว่าจะประกวดแข่งขันแย่งชิงประเมินผลนะหรือว่ามักถูกผลักดันให้เข้าสู่เรื่องของการสอบการแข่งขันได้นะทำให้เรื่องราวความเหน็ดเหนื่อยในเชิงการแข่งขันการพยายามก็มีมากขึ้นด้วยนะคะเป็นเชิงการงานนะที่ช่วงนี้เรื่องวินาศมีกำลังแรงนะคะก็คืองานบางอย่างที่เข้ามาเป็นงานด่วนนะคะงานรีบงานที่จัดแจงเวลาไม่ค่อยลงตัวนะเนื่องจากเวลาเราวางแผนไว้นะมักจะต้องแก้ไขปัญหานะคะหรือผู้ที่เอางานมาให้มักจะไม่เป็นเวล่ำเวลานะหรือเป็นเรื่องรีบด่วนฉุกเฉินซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มักจะได้งานด้วยเหมือนกันนะสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือไม่หวังนะกลับได้มานะคะหรือว่ามีเรื่องที่ไม่หวังอะไรเยอะนะแต่กลับประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันสิ่งที่หวังที่รอคอยช่วงนี้ก็ดูเหมือนจะ เลทเลื่อนเคลื่อนไปได้นะเนื่องจากดาวพุธดาวเรื่องของการนัดหมายมีปัญหาพอดีนะคะดาวที่ส่งเสริมของชาวมิถุนช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางนะไม่ว่าจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะคะมีเหตุเดินทางระยะสั้นเที่ยวไปเที่ยวมานะคะ หากอยู่บ้านนะก็มักจะหยิบจับทำนู่นนี่นั่นนะส่งผลให้เรานะคะเหมือนจะออกแรงอยู่เรื่อยๆนะทำให้ช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยๆนะคะบางท่านเดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเรื่องงานมีภารกิจเข้ามานะคะทำให้ เดือนนี้นะคะเรื่องดวงดาวเนี่ยไปกระตุ้นเรื่องการเดินทางทั้งใกล้และไกลนะคะนอกจากนี้ก็กระตุ้นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ชีวิตอยู่ใกล้กับผู้มีอำนาจนะบางครั้งทำงานใกล้ชิดเจ้านายนะคะติดต่อผู้ใหญ่บ่อยขึ้นนะหรือว่าชีวิตในครัวเรือนมักจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องบุพการีคนสูงวัยต่างๆนะส่งผลให้ชาวมิถุนช่วงนี้นะคะ ชีวิตเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายแบบนะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองมากนักนะคะบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับเรื่องงานเรื่องลูกค้านะทำให้ช่วงนี้ก็ปรับตัวหลายสิ่งนะคะสำหรับสิ่งที่ชาวมิถุนนะคะต้องระวังเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะมีกำลังที่ไม่เสถียรนะคะแล้วยังเจอคู่ศัตรูในเชิงเรื่อง ปฏิภาณไหวพริบช่วงนี้อาจจะคิดอ่านช้าหน่อยนะบางทีคิดอะไรก็หลงลืมสับสนง่ายนะคะเรื่องของการเวียนหัวนะหรือว่าคิดไม่ออกสมองไม่ปลอดโปร่งเกิดขึ้นได้นะคะลักษณะการหลงลืมง่ายนะช่วงนี้บางทีก็ได้หน้าลืมหลังนะคะหรือว่าคิดเงินคิดทองต่างๆระวังคิดผิดนะเนื่องจากดาวพุธนะคะก็ส่งผลให้กับเรื่องของข้อมูลเรื่องข่าวสารต่างๆเรื่องของสิ่งที่เราได้รับฟังมานอกจากผิดพลาดง่ายแล้วบางทีก็เป็นเรื่องข่าวเท็จข่าวปลอมข่าวลือได้ด้วยนะคะในเชิงสุขภาพนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวทางสุขภาพนะประเภทภูมิแพ้นะคะเรื่องของเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นรู้สึกบางทีทำให้เรา อ่ากินอาหารจืดชืดไปหน่อยนะหรือว่าอยู่ดีๆก็มีเหตุปวดเหงือกปวดฟันนะคะส่งผลให้เราต้องไปพบหมอฟันในช่วงนี้ได้ เป็นช่วงที่ชีวิตนะคะ เรื่องทัศนคติความคิดเห็นกับคนใกล้ตัว บางทีก็จะไม่ค่อยตรงกันนะ เรียกว่าจะขัดแย้งหรือเคืองกันด้วยเรื่องทางคำพูดได้ง่าย โดยเฉพาะจากเครือญาตินะคะ คนใกล้ตัวในครอบครัวนะ หรือแม้แต่เราอยู่ในช่วงของการเกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กๆเยาวชนคนต่างวัย ก็จะมีเรื่องราวทางคำพูดนะ หรือความคิดทัศนคติที่แตกต่างกันได้นะคะ สำหรับช่วงเวลานี้ชาวมิถุนนะคะ ถือว่าดาวลาภผลยังคงทับตัวตนนะคะ แล้วก็เป็นดาวอริด้วย ดังนั้นลาภผลช่วงนี้มักได้มาจากเรื่องความเหน็ดเหนื่อยก่อนนะ ไม่ว่าจะลงมือทำนะคะ ไปหยิบจับทำสิ่งใดมักจะต้องออกเรี่ยวออกแรงกว่าจะสำเร็จเป็นรับผลเป็นเงินทองนะคะ หลายสิ่งช่วงนี้ต้องหยิบจับทำเองนะ เนื่องจากพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ เป็นลักษณะต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยเกื้อกูลกัน เนื่องจากดาวในเชิงสังคมค่อนข้างส่งผลนะ ทำให้ชาวมิถุนช่วงนี้นะคะ มีลักษณะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนรอบตัวนะ พึ่งพาอาศัยกันทางการงานการเงินนะคะ กิจกรรมบางอย่างความเหน็ดเหนื่อยบางอย่างเนี่ยทำไปเพื่อรักษาน้ำใจนะคะ หรือเป็นภารกิจที่ปฏิเสธยาก หรือบางครั้งหมายถึงงานเชิงการกุศลงานทางสังคมนะ หรืองานที่ได้กำไรน้อยนะ เพื่อ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ โดยชาวมิถุนนะคะจะมีดาวประจำตัวนะที่มีกำลังไม่ค่อยดีไปจนถึงวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ ดังนั้นเรื่องราวความผิดพลาดในเชิงการทำงานนะก็ต้องระวังด้วยนะคะ เรื่องราวการนัดหมายช่วงนี้หลายสิ่งก็จะดูเชื่องช้านะคะ รอคอยนะในสิ่งที่เราต้องการ เป็นเรื่องของดาวพฤหัสที่โคจรเดินหน้าในภพเรือนวินาศนะคะ บ่งบอกเรื่องผู้สนับสนุนในเชิงลับนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะ การคบหาไม่เปิดเผยนะ ช่วงนี้อาจจะเป็นไปดีขึ้นนะ เรื่องการคบหาคนต่างวัยต่างเพศนะคะ ที่เป็นเชิงความสัมพันธ์นะ ช่วงนี้จะเริ่มคืบหน้าด้วยนะคะ การคบหาแบบมีระยะทางนะ เช่นคู่รักอยู่ทางไกลนะคะ เดินทางไปไปมาๆนะ หรือว่าการคบหาแบบไม่มีสถานะจะคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวประจำตัวของชาวมิถุนมีปัญหานะคะ ดังนั้นถือว่าช่วงนี้ใจเย็นๆนะกับเรื่องความสำเร็จที่รอคอยนะคะ ระมัดระวังตรวจทานมากๆกับเรื่องงานการที่รับผิดชอบนะคะ หาเวลาพักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวของชาวมิถุนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ